คืนนี้ขอเริ่มด้วยประโยคเดียวที่ทำให้ทั้งแนวชายแดนเงียบกริบ สั่งหยุดยิงแล้ว แต่เสียงระเบิดยังดังอยู่ ตลอดทั้งวันมีรายงานความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา หลายพื้นที่ยังได้ยินเสียงปืนใหญ่เป็นระยะ เสียงดังเป็นจังหวะเหมือนฟ้าร้อง แต่ไม่มีฝน มีแค่ควัน มีแค่ความมืด และไฟฉายจากแนวหน้าที่กวาดไปตามพงหญ้า คลิปจากหลายมุมถูกแชร์ต่อกันเร็วมาก บางช่วงเห็นแสงวาบจากการยิง บางช่วงได้ยินเสียงตูมต่อเนื่องจนคนในพื้นที่สะดุ้ง หลายครอบครัวต้องเก็บของจำเป็นไว้ใกล้ตัว เผื่อมีคำสั่งให้อพยพฉุกเฉิน และนี่คือสิ่งที่ทำให้ข่าวคืนนี้ร้อนแรงเป็นพิเศษ มีการพูดถึงการยิงจรวด BM21 ในช่วงเช้ามืด ต่อด้วยการโต้กลับหนักขึ้น รวมถึงประเด็นที่คนทั้งประเทศจับตา คือเครื่องบิน F-16 และการทิ้งระเบิดขนาด 500 ปอนด์ตามที่มีการรายงาน จากนั้นยังมีเรื่องการทำลายสะพาน K5 เพื่อสกัดเส้นทางลำเลียง รวมถึงข้อกล่าวหาว่าบางจุดอย่างคาสิโนถูกใช้เป็นฐานหรือจุดพักกำลัง สุดท้ายคือภาพการอพยพประชาชน และข่าวความมั่นคงภายในที่เริ่มทำให้คนหวาดระแวงมากขึ้น ในคลิปนี้ผมจะเล่าให้คุณฟังแบบเรียงเหตุการณ์ กระชับ ชัด และจับประเด็นสำคัญที่สุด ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในแต่ละช่วงเวลา อะไรคือข้อมูลที่ถูกพูดถึงมากที่สุด และอะไรคือจุดที่ยังต้องติดตามต่อแบบห้ามกระพริบตา ถ้าคุณพร้อมแล้ว ไปเริ่มที่เหตุการณ์แรกของเช้ามืดกันเลย
ช่วงเช้ามืด คือจุดที่หลายคนบอกว่า เริ่มต้นรอบใหม่ของความร้อนแรง ตามรายงานที่ถูกพูดถึงกันมาก มีการกล่าวถึงการยิงจรวดแบบ BM-21 ในบางช่วงเวลา เสียงดังต่อเนื่องเป็นชุดๆ ไม่ใช่แค่หนึ่งหรือสองครั้ง แต่เหมือนกดเป็น pattern เพื่อกดดันแนวหน้าให้ปั่นป่วน คนในพื้นที่บางจุดเล่าว่าได้ยินเสียงหวีดนำมาก่อน แล้วค่อยตามด้วยเสียงระเบิดที่สะเทือนพื้นจนหน้าต่างสั่น สิ่งที่ทำให้บรรยากาศน่ากังวลคือ คลิปและเสียงที่ถูกแชร์ต่อกันเร็วมาก บางคลิปเห็นแสงแฟลชจากระยะไกล บางคลิปได้ยินเสียงระเบิดซ้อนกันจนแยกไม่ออกว่าเป็นลูกไหน บางช่วงมีเสียงคนตะโกนเรียกกันให้หลบเข้าที่กำบังทันที เพราะไม่มีใครรู้ว่าชุดต่อไปจะตกตรงไหน จากนั้นกระแสก็เริ่มพูดตรงกันว่ามีการโต้กลับ มีการกล่าวถึงการยิงตอบโต้ด้วยอาวุธหนักจากฝั่งไทย เพื่อกดพื้นที่ยิงและสกัดการรุกคืบ หลายคนบอกว่าเสียงปืนใหญ่ฝั่งไทยเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เหมือนยิงเป็นแผนไม่ใช่ยิงสุ่ม และบางช่วงยังมีรายงานว่ามีการปรับแนวกำลัง พลิกตำแหน่งยิงเพื่อคุมพื้นที่มากขึ้น ในเวลาเดียวกัน ความกังวลอีกอย่างที่ถูกพูดถึงคือ ผลกระทบใกล้เขตชุมชน เพราะเมื่อเสียงอาวุธหนักดังใกล้ขึ้น คนแก่เด็กและครอบครัวที่อยู่แนวหลัง เริ่มเตรียมของจำเป็นไว้แล้ว ทั้งน้ำ อาหาร ยา ไฟฉาย เอกสารสำคัญ บางบ้านถึงขั้นขนของขึ้นรถ เผื่อมีคำสั่งให้อพยพในนาทีสุดท้าย และตรงนี้เองคือจุดเปลี่ยนของเรื่อง เพราะหลังจากการยิงตอบโต้ช่วงเช้ามืด กระแสรายงานเริ่มพุ่งไปที่คำว่า ยกระดับ ไม่ใช่แค่การยิงกันบนภาคพื้นดินอีกต่อไป แต่เริ่มมีการพูดถึงการขยับบนท้องฟ้า ที่จะกลายเป็นประเด็นใหญ่ที่สุดของคืนนี้ เดี๋ยวในส่วนถัดไปเราจะไปที่ช่วงที่ถูกจับตามองที่สุด เรื่อง F-16 และระเบิด 500 ปอนด์ตามที่มีการรายงานกันอยู่ตอนนี้
และนี่คือช่วงที่ทำให้ชื่อข่าวคืนนี้พุ่งขึ้นทันที เพราะคำที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ F-16 หลังเหตุปะทะและการโต้กลับช่วงเช้ามืด รายงานบางกระแสเริ่มระบุว่า มีการยกระดับจากภาคพื้นขึ้นสู่ภาคอากาศ มีการกล่าวถึงเครื่องบินขับไล่ F-16 ที่ถูกส่งขึ้นปฏิบัติการ และประเด็นที่ทำให้คนจับตาคือคำว่า ทิ้งระเบิด 500 ปอนด์ตามที่มีการรายงานกัน ในรายงานที่ถูกเล่าต่อกันนั้น เป้าหมายถูกอธิบายเป็นฐานบัญชาการ หรือจุดควบคุม ที่ถูกมองว่าเกี่ยวข้องกับการสั่งการ และสนับสนุนการยิงจากแนวหน้า หลายคลิปที่ถูกแชร์ออกมา มีทั้งภาพควันพุ่งสูง เสียงระเบิดที่หนักกว่าปกติ และบางช่วงเห็นแสงไฟลุกวาบในระยะไกล ก่อนจะตามด้วยเสียงสะเทือนที่ชัดเจน สิ่งที่ทำให้บรรยากาศยิ่งตึง คือคำบอกเล่าว่า หลังการโจมตี ผู้คนในพื้นที่บางจุดเกิดความโกลาหล มีการวิ่งหนีออกจากอาคาร บางคลิปได้ยินเสียงคนตะโกนเรียกกันให้รีบออกจากแนวอันตราย และมีภาพสัตว์เลี้ยงแตกตื่นเพราะแรงสั่นสะเทือนจากการระเบิด แต่ในเวลาเดียวกันต้องย้ำให้ชัดว่า นี่คือการเล่าตามรายงานและคลิปที่กำลังถูกแชร์ เพราะในสถานการณ์แบบนี้ข้อมูลจะไหลเร็วมาก และบางส่วนยังต้องรอการยืนยันหลายทาง อย่างไรก็ตามประเด็น F-16 และระเบิด 500 ปอนด์ทำให้ภาพรวมของเหตุการณ์เปลี่ยนไปทันที จากการปะทะตามแนวชายแดนกลายเป็นปฏิบัติการกดดันเชิงยุทธศาสตร์ และคำถามสำคัญที่คนเริ่มถามกันคือ ถ้ามีการใช้กำลังทางอากาศจริง เป้าหมายต่อไปจะเป็นอะไร และเส้นทางลำเลียงจะถูกตัดตรงไหน เพราะหลังจากกระแสเรื่อง F-16 รายงานก็พาไปสู่ประเด็นถัดไปที่ร้อนแรงไม่แพ้กัน นั่นคือการตัดเส้นทางส่งกำลัง และคำว่าสะพาน K5 ที่ถูกพูดถึงอย่างหนัก เดี๋ยวในส่วนต่อไปเราจะไปต่อทันทีว่าทำไมสะพาน K5 ถึงกลายเป็นจุดชี้เป็นชี้ตายของสถานการณ์ครั้งนี้
จางหลังกระแสเรื่อง F-16 และการโจมตีทางอากาศ สิ่งที่ถูกพูดถึงต่อเนื่องทันที คือคำว่า ตัดเส้นทางลำเลียง และจุดที่ถูกจับตามองมากที่สุดก็คือ สะพาน K5 ตามรายงานที่ถูกเล่ากัน สะพานแห่งนี้ถูกมองเป็นหนึ่งในเส้นทางสำคัญสำหรับการเคลื่อนย้ายกำลังพล อาวุธ และยุทโธปกรณ์จากด้านหลังขึ้นสู่แนวหน้า ไม่ใช่สะพานธรรมดา แต่เป็นเหมือนคอขวดของการส่งกำลัง หากจุดนี้ถูกตัด ระบบสนับสนุนแนวหน้าจะสะดุดทันที มีคลิปที่ถูกแชร์ออกมาอย่างรวดเร็ว เป็นภาพช่วงเวลาที่เกิดการระเบิด แสงไฟพุ่งขึ้นกลางความมืด ตามมาด้วยเสียงดังสนั่น หลายคนที่ดูคลิปบอกตรงกันว่า แค่ฟังก็รู้สึกได้ถึงแรงระเบิดที่ไม่ใช่ขนาดเล็ก และหลังจากนั้นคือภาพสะพานที่ได้รับความเสียหายอย่างหนัก รายงานบางกระแสย้ำว่า การทำลายสะพาน K5 ไม่ใช่การโจมตีแบบสุ่ม แต่เป็นการเลือกเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อตัดขาดการลำเลียง มากกว่าการปะทะกันซึ่งหน้า นี่คือเหตุผลที่ทำให้ชื่อสะพานนี้ถูกพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกในข่าว และยังมีการเปรียบเทียบว่า สะพาน K5 ไม่ใช่สะพานเดียวกับจุดอื่นที่เคยถูกกล่าวถึงก่อนหน้านี้ แต่เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีความสำคัญเฉพาะตัว เมื่อมันถูกทำลาย ผลกระทบจะไม่ใช่แค่โครงสร้างพัง แต่หมายถึงเส้นทางทั้งสายถูกตัดออกจากสมการทันที หลังเหตุการณ์นี้ บรรยากาศในพื้นที่ยิ่งตึงเครียด เพราะเมื่อเส้นทางลำเลียงถูกตัดคำถามต่อไปที่หลายคนเริ่มตั้งคือ แล้วจุดพักกำลัง หรือจุดหลบซ่อนอื่นๆล่ะ อยู่ที่ไหนอีก และตรงนี้เอง ที่รายงานเริ่มพาไปสู่ประเด็นอ่อนไหวที่สุดประเด็นหนึ่ง นั่นคือข้อกล่าวหาว่า อาคารบางแห่ง โดยเฉพาะคาสิโน อาจไม่ได้เป็นแค่สถานที่ท่องเที่ยว หรือธุรกิจธรรมดา ในส่วนถัดไป เราจะไปดูว่าทำไมคำว่าคาสิโน ถึงกลายเป็นอีกจุดร้อนของสถานการณ์ชายแดนครั้งนี้
และนี่คือประเด็นที่ทำให้คนจำนวนมากขนลุก เพราะจากเรื่องสะพาน K5 ที่ถูกตัดเส้นทางลำเลียง รายงานต่อมากลับพุ่งไปที่คำเดียวคือคาสิโน ในกระแสข่าวที่ถูกพูดถึงกัน มีข้อกล่าวหาว่า อาคารลักษณะคาสิโน หรือพื้นที่ธุรกิจบางจุด ถูกใช้เป็นจุดพักกำลัง หรือที่ซ่อนยุทโธปกรณ์ มากกว่าการเป็นสถานที่พลเรือนตามปกติ นี่เป็นข้อกล่าวหาที่แรงมาก และทำให้คนตั้งคำถามทันทีว่า ถ้าเป็นจริง นั่นหมายถึง แนวหน้าไม่ได้อยู่แค่ตามป่าเขา หรือฐานทหารอีกต่อไป แต่อาจแฝงตัวอยู่ในพื้นที่ที่คนทั่วไปคาดไม่ถึง มีคลิปที่ถูกแชร์ในโซเชียล บางช่วงเห็นควันดำพุ่งขึ้นจากอาคาร และมีผู้คนวิ่งออกจากพื้นที่อย่างรีบเร่ง บางคลิปได้ยินเสียงโวยวายปะปนกับเสียงระเบิด เหมือนสถานการณ์กำลังแตกตื่น และไม่มีใครรู้ว่าจุดถัดไปจะโดนเมื่อไหร่ รายงานบางส่วนยังอธิบายว่า การโจมตีหรือการกดดันต่อจุดลักษณะนี้ ถูกอ้างเหตุผลว่าเป็นการป้องกันตัว และเป็นการทำลายแหล่งสนับสนุนการยิงหรือการเคลื่อนย้าย แต่ในเวลาเดียวกันต้องย้ำอีกครั้งว่า นี่คือคำบรรยายตามรายงานและคลิปที่กำลังหมุนเวียน เพราะสถานการณ์จริงอาจมีรายละเอียดที่ยังต้องตรวจสอบหลายด้าน สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ยิ่งตึง คือการพูดถึงภาพรวมว่า ถ้ามีการวางระบบยิงหรือซ่อนอาวุธใกล้พื้นที่พลเรือนจริง มันจะทำให้พื้นที่โดยรอบกลายเป็นเขตเสี่ยงทันที และคนธรรมดาจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับผลกระทบ นี่คือเหตุผลที่หลังประเด็นคาสิโนโผล่ขึ้นมา ข่าวก็เริ่มไหลไปอีกทางทันที คือการอพยพ เพราะเมื่อความเสี่ยงสูงขึ้น ชุมชนด้านหลังแนวหน้าเริ่มถูกขยับออก และยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้คนในประเทศเริ่มหวาดระแวงมากขึ้น นั่นคือข่าวด้านความมั่นคงภายใน และข้อสงสัยเรื่องการแฝงตัวที่ถูกพูดถึงอย่างหนัก เดี๋ยวในส่วนสุดท้ายเราจะไปต่อว่า สถานการณ์อพยพเป็นอย่างไร และเรื่องความมั่นคงภายในที่กำลังทำให้คนจับตาแบบไม่กล้ากระพริบตาคืออะไร
มาถึงส่วนสุดท้าย และเป็นส่วนที่ทำให้บรรยากาศหนักที่สุด เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องแนวหน้าอีกต่อไป แต่คือความปลอดภัยของคนธรรมดา หลังจากประเด็นการปะทะ การโต้กลับ และข่าวจุดเสี่ยงต่างๆ รายงานที่ถูกพูดถึงเริ่มย้ำเรื่องการอพยพ มีการกล่าวว่าในบางพื้นที่ประชาชนถูกเคลื่อนย้ายออกเกือบทั้งหมด เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงจากการยิงอาวุธหนัก และเพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้สะดวกขึ้น หลายครอบครัวต้องทิ้งบ้าน ทิ้งสวน ทิ้งสัตว์เลี้ยงไว้ชั่วคราว บางคนขนของได้แค่กระเป๋าใบเดียว เพราะไม่มีเวลาเลือกมากกว่านั้น ภาพที่ถูกแชร์ออกมาให้เห็นคือ ถนนที่มีรถต่อแถวยาว คนถือถุงของจำเป็น เด็กๆนั่งเงียบอยู่ท้ายรถ ผู้ใหญ่หน้าตึงและเหนื่อยล้า ทุกอย่างเหมือนเกิดขึ้นเร็วเกินไป แต่ก็จำเป็นต้องทำเพื่อเอาชีวิตรอดก่อน พร้อมกันนั้น ข่าวด้านความมั่นคงภายในก็เริ่มถูกพูดถึงมากขึ้น มีการตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการแฝงตัวของบุคคลบางกลุ่ม และมีคำเตือนให้ประชาชนระวังคนแปลกหน้าในพื้นที่เสี่ยง บางกระแสถึงขั้นพูดถึงการปลอมตัว ในลักษณะที่ทำให้คนเริ่มหวาดระแวงกันเอง ซึ่งตรงนี้ต้องย้ำว่าเป็นเรื่องอ่อนไหว และยังต้องอาศัยการตรวจสอบอย่างเป็นทางการ แต่เรื่องที่ปิดท้ายและถูกแชร์หนักมาก คือภาพเหตุการณ์ในพื้นที่หนึ่งที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความตึงเครียด มีรายงานพูดถึงการตั้งแนวลวดหนาม การขยับเขต การปักธง และภาพที่วันหนึ่งยังอยู่ แต่อีกวันกลับถูกถอดหรือรื้อออก จนเกิดเสียงวิจารณ์และการตีความไปต่างๆ นานา บางคนมองว่าเป็นการส่งสัญญาณ บางคนมองว่าเป็นการยั่วยุ บางคนมองว่าเป็นแค่เกมจิตวิทยาที่ทำให้คนทั้งประเทศต้องจับตา
และนี่คือจุดที่ทำให้เรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆ เพราะต่อให้มีคำว่าหยุดยิงถูกพูดขึ้นมา ถ้าแนวหน้าและความรู้สึกของคนในพื้นที่ยังไม่ปลอดภัยจริง ทุกอย่างก็พร้อมจะปะทุขึ้นใหม่ได้เสมอ คืนนี้เราสรุปกันสั้นๆ เริ่มจากความตึงเครียดช่วงเช้ามืด ไปสู่การโต้กลับที่หนักขึ้น ต่อด้วยประเด็นการยกระดับ การตัดเส้นทาง และจุดเสี่ยงที่ถูกกล่าวถึง ก่อนจะมาจบที่ประชาชนที่ต้องอพยพ และความกังวลด้านความมั่นคงในพื้นที่หลังแนวหน้า ถ้าคุณอยากให้ผมอัปเดตต่อเมื่อมีข้อมูลใหม่ พิมพ์คำว่าอัปเดตไว้ในคอมเมนต์ แล้วเราจะตามเรื่องนี้ไปด้วยกันแบบไม่ให้หลุดแม้แต่รายละเอียดเดียว